สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้จะมาชวนกินปอเปี๊ยะจ้า ปอเปี๊ยะวุ้นเส้นเด้อจ้าเด้อ ไส้วุ้นเส้นจ้า วุ้นเส้นหมูสับยั่วๆ จ้า มาค่ะเพื่อนๆ มาจ้า มาเบิ่งใกล้ๆ มาเบิ่งใกล้ๆ เด้อค่ะเพื่อนๆ เด้อ มา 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 พร้อมน้ำจิ้มจ้า น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเด้อจ้าเด้อ โรยถั่วหวานๆ จ้า แซ่บๆ แซ่บๆ อร่อยยั่วๆ น้ำจิ้มยั่วๆ อร่อยมากเพื่อนๆ แซ่บแซ่บแซ่บ วุ้นเส้นจ้า วุ้นเส้น ผักนิดหน่อย อร่อยจ้า อร่อย อร่อย ขออนุญาตใช้มือจ้า กรอบๆ เด้อจ้าเพื่อน กรอบๆ กรอบๆ อันนี้แม่ลูกบ้านนาเด้อจ้า ซื้อมาจากตลาดนัดเด้อจ้าเพื่อน แซ่บมาก เจ้าประจำเด้อจ้า อร่อยมาก อร่อยค่ะ กินกับผักเพื่อนๆ มีผักอะไรบ้าง น้ำจิ้มแซ่บมาก ออกหวานๆ แล้วก็มีถั่ว มีถั่วนำด้วยจ้ะเพื่อน ถั่วก็มี ถั่วก็มีจ้า ถั่วก็มี ขออนุญาตยกนะจ้า เมนูโปรดแม่นุชเด้อค่ะเพื่อนๆ อร่อยแซ่บมาก อร่อย อร่อยแซ่บมากค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ